มภาษณ์นะครับเนาะ ความเป็นมาเมื่อนี้นะครับโครงการที่ได้ประชุมกันและก็ปรึกษาหารือกันนะครับหลายๆฝ่ายนะครับผม ก็คือ ความสำเร็จของสถานีวิทยุวัดบ้านปากน้ำคลื่น 94.10 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ออกอากาศออนไลน์ทั่วโลกนะครับบางคนเขาเบิ่งในเว็บไซต์ปากน้ำอุบลคลับ .com ก็เบิ่งได้ครับ นะครับอ่านฟังได้นะครับฟังได้นะครับเสียงจากรายการนะครับอยู่สวีเดนเยอรมัน อยู่สหรัฐอเมริกาก็ฟังได้นะครับออนไลน์ได้ทั่วโลก นี่ก็ คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับและแฟนรายการที่มามื้อนี้นะครับจริงๆแล้วประมาณที่สมัครไว้นี่200กว่าครบ200หรือยังครับนี่ครบแล้วบ่ครับนี่ นมสวนับเบิ้งครบหรือยังครับ <laughs> นะครับดีเจมื้อนี้มาเกือบทุกท่านนะครับมาเกือบทุกท่าน แล้วมื้อนี้ทั้งตาลสุมนะครับโดยเป็นสาว 2,000 ปี นะครับบ่าวซ้ำแลมเจติ๋มนะครับและก็พี่น้องชาวตาลสุมเป็นเจ้าภาพ นะครับเป็นเจ้าภาพจัดสัญจร นะครับก็ถือว่านำใจยิ่งใหญ่นะครับที่ผ่านมายิ่งใหญ่คือกันนะครับบ่ว่าสิเป็นพ่อใหญ่บัณฑิตสายงาม แม่นวลหนุ่มสวแม่แต่งบรรณมึน นะครับ น้ำใจทุกคนมีน้ำใจต่อกันนะครับ มีน้ำใจต่อกันเป็นโครงการสัญจรหักแพงแบ่งปัน เป็นสถานีวิทยุ แห่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีของเราที่สัญจรไปได้ หลายอำเภอนะครับ และคาดว่าจะมีสถานีวิทยุแห่งอื่นจะนำผลผลิตตัวนี้ไป เป็นวัตถุดิบนะครับ เฮ็ดไปตามวัสดุเนาะดีใจพี่น้องทุกคนหักกันสถานีวิทยุได้เฮ็ดบุญนำกันมื้อนี้นะครับเป้าหมายของเพิ่นคือตั้ง ต้นเงินนะครับไปถวายบุญบันหน้าวิแค้นบันตันสุมเฮา สาว 2,000 ปีนะครับกับกลุ่มเพิ่นนะครับและผู้อยู่เบื้องหลังนะครับหลายท่านนะครับ ทั้งบุญนะครับสถานที่มองนี้นะครับว่าจะเป็นท่านนายกดวนคงยื่นนะครับและคุณแม่นายกเพิ่นนำและก็สททุกท่านนะครับและทั้งเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรตาลสุมนะครับและก็พี่น้องชาวอำเภอตาลสุมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับ นะครับต่อไปนี่อาทิตย์ เดือนหน้านะครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์พ่อใหญ่เตี้ยเพราะว่าเพิ่นเปรยออกมาแล้วว่าต่อไป ไปกินข้าวเที่ยงบ้านน้องแสงเพิ่นว่า นะครับเดี๋ยวจังไหนผมจะสิถามเพิ่นอีกนะครับว่าเมื่อใดจังไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ดีๆนะครับที่มีให้กันมื้อนี้นะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่เตี้ยบัณฑิตรู้จักกันเบิดหรือยังครับ มื้อนี้มีแฟนรายการใหม่ๆสมัครใหม่มื้อนี้ก็มีครับหลายท่านทั้งตาลสุมก็มี ทั้งหลายจุดนะครับมื้อนี้สมัครมื้อนี้ผมก็จะให้แสดงตัวผู้สมัครใหม่มื้อนี้นำนะครับเนาะ แต่ว่านี่คือพญาบัณฑิตเอายกมือผู้มาใหม่พอท่านเห็นนะครับนี่พญาบัณฑิตบันอ่อนนะครับ พ่อดาบตะพานนะครับ นามสกุลยังนอพ่อพาน ประดับวงนะครับเนาะดาบตำรวจจากตชด22ครับ แล้วก็พ่อเตี้ยน้องแสง ก็แสงตบมือนั้นนะครับ บ่าวสำเลียงดีเจขึ้น สำรองเฮาตะกอนนะครับ นักร้องพร้อมไหม <laughs> มี สาวเยพา นะครับสาวเยพาอยู่ตาลสุม และก็แม่ดาวบันเทิงสมปอย ตรงสมปอยนะครับทั้ง ม่วง30นะครับแล้วสาวฟังโขงมาเนี่ย <laughs> ซื้อของครับแฟนรายการขับมาใหม่ โอ้เดินลงมา <laughs> ครับเรียนหนังสือมาทำกันกับบ่าวนนท์ครับโยนปากน้ำ นะครับและแม่แต่งมันน้นุ่น นะครับนี่เป็นเจ้าภาพก่อนๆและการแม่น้อยมันน้นุ่น สาวข้ามเรื่องบอกผู้นั้น เป็นเมียผู้บ้านบันบากน้ำ หมู่3พี่น้องกับบ่าวนนท์เนี่ยติดกันเนี่ยแหละครับสมัยนั้นนะครับและก็เจ้บุญเลื่อนนะครับบ้านน้องแฝกทั้งพ้นแพงพุ่นละครับทั้งเมือง30นะครับและแม่บัวศรี คือสิบ่ฮู้จักปานไหนเนาะแม่บัวศรีเนาะ <laughs> ผมสัมผัสได้นิดนึงนะครับ ความรู้สึกดีๆนะครับสั้นๆนะครับเพื่อจะบ่กินเวลา ผู้ที่มักม่วนอยู่ นะครับ ความรู้สึกว่ามื้อนี้จัดงาน ความพร้อม และการนำใจแรงใจแรงศรัทธาจาก แฟนรายการที่โทรเข้าไปนี่ล่ะเกิดความรู้สึกจังไดณเวลานี้ครับ
ครับก็ เกิดความรู้สึกว่า พี่น้องเฮาฮักสามัคคีกันนะครับบ่ว่าสิเป็น ทั้งทุกๆตำบลนะครับเขตอำเภอเมืองอำเภอวารินนะครับ พี่น้องเฮาได้พ้อหน้าเจอตากันมื้อนี้นะครับ ครับมีหยังเฮาก็ พึ่งพาอาศัยกันนะครับต่อไปนี้เฮาเจ็บเป็นดุนๆก็โทรเข้ามาทางคลื่น 94.10 เนาะพี่ล่ะ เป็นคลื่นที่ฮักแพงแบ่งปันความสุขให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ทุก สมรวมเฮาน่ะทุกคนนะครับครับผมก็ยกบ่ยกเอาหลายนะครับอยากให้ผู้อื่นเป็น แสดงความคิดเห็นออกไปนำนะครับ
ครับผม ครับเอาก็เสียงตบมือนะครับสวดๆนะครับพญาบัณฑิตบันอ่อนนะครับแต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งบอกครับ พญาบัณฑิตมาย่ามใด เพิ่นบ่ได้มาผู้เดียว คนหลายคนอยากรู้จักว่าแม่นผู้ใดข้างศอกเพิ่น ขอเชิญแม่ครับจักหน่อยครับเชิญครับ อ้าว นะครับ รอบหน้าขึ้นเวทีอยากให้เพิ่นฟ้อนนิดจักหน่อย นะ สงสัยผู้ขางศอกว่าย่อออกไปเถอะเจ้าให้เขาออกผู้เดียว <laughs> นะครับต่อไปครับพระดาบประพาสนะครับดาบตำรวจตชด22นะครับมีความรู้สึกจังไดเมื่อนี้ครับ
ครับ ฮัลโหล
เขินบ่ครับห้ามเขินครับ
ครับ ผมเอาค่อยเก่งมาเลยครับผม
เอาสั้นๆครับความรู้สึกเป็นจังไดเห็นสมาชิกความอบอุ่นเป็นจังไดครับ
อัน ถ่ายเอกสารได้อยู่บ่ครับ
เอาถ่ายเอกสารได้ไผว่าถ่ายเอกสารได้ยกมือขึ้นนะครับ เอาถ่ายเอกสารกับถ่ายเอกสาร จะมีความ
ถ่ายเอกสารพญบัณฑิตนี่ครับ
พลพยบัณฑิตเนาะครับมีคำใหม่เกิดขึ้นในสถานีวิทยุหนึ่งข่างศอกเป็นความหมายใหม่ สองถ่ายเอกสาร นะครับ
ผมขออยากแก้ข่าวนี่นะครับผม
ว่าจังไหนครับ
ไอ้ตชดไอ้กฟครับผม ค่ายพยอดเมือง
โอ้ค่ายพยอดเมืองขวางครับ
ครับผม
ครับผู้บ่ครับพยอดเมืองขวางเป็นผู้ใดครับ ผู้บ่ครับ ยอดพยอดเมืองขวางนี่ที่ชื่อค่ายนี่เป็นเจ้าของแขวงคำม่วนเก่านะครับก่อนที่มีปัญหากับฝรั่งเศส นะครับตอนนั้นมีปัญหาฝรั่งเศส2436นะครับขอบคุณเลยนะครับ
ครับผม
พญาเตี้ยน้องแสงครับ ขอเสียงตบมือพญาเตี้ยน้องแสงนะครับ
สวัสดีพ่อแม่ทั้งหลายนะครับเด้อ ผมตะกี้ตะกอนกับว่าคอยมีหมูมีพวกหลายดอกพัดแต่กับว่าอยู่คืนมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีอ้ายหลายขึ้น
ครับ
รู้สึกว่าภูมิใจหลายสิได้มากมื้อนี้เอาข้าวกับน้ำก็เพียบ สมบูรณ์นะครับเด้อขอบคุณหลายเด้อเจ้าภาพ
ขอบคุณครับ
บอกว่าค่อยเป็นดอก
กินแต่ข้าวหมูแดงเป็นมันเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอาเสียงตบมือพญาเตี้ยน้องแสงวันที่เท่าไหร่เกาะพญาเตี้ย
เอาวันที่13
พฤษภาคม
ครับวันอาทิตย์พอดี
สัญจรหักแท่งแบ่งปันไปที่บ้านหนองแสงพฤษภา13นะครับเด้อ
ครับผม
ถือว่าเสาร์เนี่ยเป็นอย่างไร <laughs> ลางานคุณแม่ภาษีลางานมือนึงครับ ครับผมอ้าวคุณ ดีเจบ่าวซ้ำล่ำขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ครับ
ดีเจเก่าครับ
ตกเมื่อถึงเดือนลายสายลมมาหนาวนวง เดือนนี้ตกวังช่วงสังโฆเจ้าเขาอยู่กำ ให้เอาพากันคำทำบุญตักบาตร ปริวาสซ้อยอยู่สู่คำศาสนาเด้อ โอกาสสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องทุกผู้ทุกคน คืน 94.10 เนาะ กับผม ไอ้หนุ่มแซมแบมเคยจัดรายการอยู่สถานีวิทยุคืนดีศรีสำโรง เกือบพบปีนะครับ หลังจากนั้นก็ห่างเหินไมโครโฟนมากค่ะ เป็นเวลาค่ะ พอสมควรนะครับเมื่อนี้ภูมิใจนะครับภูมิใจที่ได้มาร่วม นะครับได้มาร่วมการทำงานกับพี่สาว 2,000 ปี ซึ่งเป็นประธานใหญ่นะครับ
กดหยุดเลยวะโอเค
สำหรับสำโรงนะครับสำโรงกะมาบ่เต็มทีมนะครับ เพราะว่ามีงาน บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็มา500คนบ่500คน เพราะฉะนั้นก็ มาก็เลยรับความอบอุ่นจากแฟนๆกูหม่องกูบอลโดยเฉพาะเนาะ คุณแม่บัวศรีคุณแม่บุญมี แล้วก็เรื่องเมื่อไรกับคุณพสวนะครับ ตลอดถึงดีเจทุกท่านนะครับ ทุกคน ผมเคารพและนับถือ เพราะฉะนั้นก็แม่นจังไรจังไรก็ลืมบ่ไรนะครับ พี่น้องทุกคนที่เป็นแฟน 94 นะครับ ถือโอกาสอวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับผู้ชายเฮาก็ให้